ผู้ชมค่ะที่นี่จิมทอมสันฟาร์มค่ะ จิมทอมสันฟาร์มมีหลายอย่างให้ดูนะคะ นอกจากดอกไม้มีธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีหลายอย่างเลยนี่ตรงนี้จะเป็นนาบัวนะคะ คิดว่าเป็นนาบัว อันนี้บัวแดงค่ะ ฝั่งนี้เป็นบัวดอกสวยงามนะคะ ในจุดนี้เราสามารถที่จะชื่นชมบัวช่วงนี้มาแบบช่วงสายๆแล้วบัวกำลังจะเริ่มบานค่ะคุณผู้ชม แล้วด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นปราสาทเหมือนที่ทำจากรวงข้าว เดี๋ยวเราจะไปดูปราสาทรวงข้าวกันค่ะคุณผู้ชม ก่อนถึงปราสาทรวงข้าวนะคะ มาดูที่นาบัว เราเราเห็นสาหร่ายด้วย สาหร่ายที่อยู่ในนี้แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ นาบัวแดงอันนี้บัวแดงบัวสายสามารถเอาไปแกงสายบัวได้นะคะคุณผู้ชมมาถึงปราสาทรวงข้าวแล้วนะคะ มีอยู่มากมายเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาจัดแสดงข้าว ยี่สิบ สายพันธุ์ ข้าว ยี่สิบ สายพันธุ์มีอย่างไรบ้างว้าย <laughs> เจอนักท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
ขอถ่ายรูปหน่อย
มา
ไม่รู้กดมั่วหรือเปล่าลูก
ผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเล่าความรู้เกี่ยวกับปราสาทข้าวตรงนี้ให้ฟังนะคะ Rice Castle นะคะปราสาทข้าวหรือว่าปราสาทข้าวนะคะ เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการประดับตกแต่งในงานฉลองบุญกลุ่มเขาใหญ่ค่ะ อันเป็นประเพณีบุญของสังคมเกษตรกรรมที่เป็นชาวนานะคะ ซึ่งพร้อมใจกันบริจาคข้าวเปลือกเพื่อเป็นทานเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ เมื่อได้ข้าวขึ้นลานก็จะทำบุญทางใจและสิริมงคลที่มีข้าวกินอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ นอกจากนั้นก็เป็นการแบ่งปันการให้ทานและการบริจาคข้าวเปลือกโดยช่วยกันขนข้าวไปบริจาคที่วัดตามกำลังศรัทธานะคะ เมื่อได้ข้าวเปลือกก้อนใหญ่ๆก็จะทำบุญฉลองเรียกว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่นะคะ หรือการฉลองการทำบุญกองข้าวใหญ่นั่นเองนะคะ อันนี้ปราสาทข้าวปีนี้ที่จิมทอมสันฟาร์มเขาบอกว่าเขาปลูกภายในฟาร์มนะคะ แล้วเขาก็มาทำปราสาทเนี่ยค่ะ ปราสาทข้าวที่จิมทอมสันฟาร์มค่ะคุณผู้ชม